อ่ะตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาทางนี้เลยพี่
การเป็นสภา
อยากไปด้วย
การเป็นสภามันเป็นไง
สนตีนลงไปเรา
ไปไหนก่อน
พี่พี่
ไปทะเล
อ่ะแล้วก็หมุนไปเรื่อย
ๆเฮ้ยใครดึงกูวะ
อะไรอย่างกัน
ๆเออ
เห็นไหมเอาเป็ดขึ้นรถไหมหรือถอด
เดี๋ยวตรงนี้ให้มันเป็นการกับเป็น
ไม่เอาใช่ไหม
เป็นการกับเป็นวินนั่ง
ขอใส่ได้ไหมเป็น
จ้ะอ่ะมาขอลองซ้อมแบบเต็มคิวรอบนึงพี่กับตันแล้วก็ยกให้มันหมดเนาะ
ไม่รู้อ่ะช่วงนี้แม่งติดอะไรก็ไม่รู้
ลืมเขาอ่ะก็ให้ไปทะเลกับเราดิ
ของมึงนะไปไป
เฮ้ยรอกูด้วยดิ
โอ้ยโอ้ยโยโยเก็บกระเป๋า โอ้ยจะเอาเป็ดมาทำไมเนี่ย
ไอ้ใครดึงกูวะ
วิ่งให้ไวกว่านี้ให้ไวกว่านี้ให้ไวกว่านี้เว้ยกูจะเปลี่ยนชินชิล่าให้เป็นชินชีต้าว้าวตามมามาไวไวอ้าวเฮ้ยอู้เหรออู้เหรอเฮ้ยห้าร้อยทีครับ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไปเอาไปเฮ้ยทำไปทำไปให้มันรู้ไปว่าคำสัญญาที่มันอยากจะคว้าแชมป์มันไม่มีความหมายพี่เรียนจบแล้วอ่ะก็เฉดหัวพี่ทิ้งใช่สิ
แน่นอนนะ
คุยอ่ะ
เฮ้ย
เดินแบบปะ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้ข่าวเขามาเที่ยวบ้านเราหน่อยใช่ไหม
จะว่าไป
จะว่าไป
กล้องกล้องมาทีไรมันได้คอนเทนต์ตลอดเลย การที่เราให้น้องๆมาอยู่ที่นี่เรามีเหตุผลอะไรบางอย่าง แต่ว่าบอกไม่ได้จริงๆนะถ้าอยากรู้จริงๆเนี่ยต้องทำยังไงต้องทำยังไงก็ต้องดูครับผมนี่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยน้อง
ผมเดินมาขนาดนี้
หยิบน้ำให้พี่แก้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่สวัสดิ์
ขายผมขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่เหรอ
หาแม่อยู่
หาแม่อยู่เอาแม่รูปร่างเป็นไงผมสั้นๆไหม
ผมยาว
เอาเหรอผิวค้ำๆอ่ะ
ขาวโบ๊ะ
อ๋อน่าจะคนละคนกับที่พี่เห็นแล้วน้องมาผิดที่กลับไป มึงว่าจะจบไงวะตับเลย
แบบคิดอยู่ว่าแบบมึงพยายามโชว์เขาตับไหนวะในหัวก็คือแบบ
เฮ้ย ใครก็ได้บอกกูทีนี้ทำไมเราต้องมา เต้นอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย ฮะ โอ้ยมึงจะหวังอะไรจากชมรมนี้วะ แม่งบ้าบอตั้งแต่เราไหว้ตุ๊กตาพ่อปู่ไอ้ ล่าอะไรนั่นแหละ
แต่ที่บ้าบอที่สุดนะคือกูเนี่ยต้องมาสอนเต้นพวกมึงเนี่ย เยี่ยมบ้าบอบ้าบอบ้าบอไปกันใหญ่แล้วเข้าใจเปล่า
แต่มึงจะเอาเหอะมึงนั่งรถกูมาก็ถือว่าเป็นค่าน้ำมันแล้วกัน
เฮ้ยพวกมึง เหนื่อยว่ะแต่ว่าแม่งมันว่ะให้กูชอบมึงว่ะมันใช่ปะ
โอ้โห
ตายตายตายแล้วอย่างงี้ตาย ไม่ขาตาย
โยกเป็นเซาหลินเลย
โปรดส่งเธอให้มารักฉันที Love, love, I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกันรักแล้วไม่มีวันที่กด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ตกเป็นจำเลยรักคุณ ก็แค้นทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจมันลาละลอยอยากจะได้ที่พักพิง จะให้ฉัน move ไปไหนไปหาเธอ เพื่อนสนิทเธอห่างกันแค่เพียงเอื้อมมือแล้วบางทีฉันก็อยากรู้แต่ไม่อยากถาม ต้องโทษดาวแล้วต้องโทษสายลม ที่ทำให้ฉันต้องบอกรักเธอ Love, love, I need somebody To love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกันรักแล้วไม่มีวันที่กด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ตกเป็นจำเลยรักคุณก็แค้นทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจมันลอยละลอยอยากจะได้ที่พักพิง จะให้ฉัน move ไปไหนไปหาเธอ Love, love, I need somebody to love.